สวัสดีครับ พบกับ kitjaDIY ครั้งครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว นี่ หลอดไฟหน้ารถยนต์นะครับ LED Y19 สั่งมาจากออนไลน์เลยครับ pre-order ด้วย เรามาลองดูกันนะว่ามันจะ perfect แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตัดก่อนครับ แพ็คมาซะอย่างดีเลย นี่นะครับ นี่นะครับ รูปลักษณ์ของกล่อง LED Y19 New ขั้ว H4 ครับ Mini LED Lens High Power Chip ด้วย โอเค เรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ผมเฉือนถุง เปิดกล่องมาดูสิ มันมีอะไรกันไหม โอ้ New 2024 นะครับ 2024 สิ่งที่ให้มาก็จะมีคู่มือการติดตั้งนี่นะครับ LED นี่นะครับ มีถุงมือมาให้หนึ่งข้าง เอาไว้จับหลอดไฟ แล้วก็มีหลอดไฟมาให้สองหลอดหนึ่งคู่ นี่ครับเป็นขั้ว H4 นี่รีเลย์ได้ป่ะเนี่ย ใช่ไหม นี่นะครับ นี่ DC 12 โวลต์ 24 โวลต์ ขั้ว H4 Y19 โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะลองไปเทสกันดูนะครับ ว่ามันจะโอเคแค่ไหน
ครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะฮะ เราจะต้องเอาตัวกระป๋องน้ำสำรองหม้อน้ำออกซะก่อนนะครับ แล้วก็ดึงออกครับ ครับ เราก็จะเห็นสายไฟนี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัว H4 ถอดออกมาเลยครับ นี่นะครับ H4 เราจะลองเทสดูก่อนโดยการเอาตัว Y19 เนี่ยเสียบใน H4 แล้วเปิดดูว่ามันติดไหม นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นขั้ว H4 ปลั๊ก H4 เสียบเข้าไปเลยครับ ลองมาเปิดดูว่ามันจะติดไหมนะครับ โอเคสองหลอดใช้ได้นะครับ ติดทั้งคู่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา ประกอบใส่กับตัวโคมไฟทีนะครับ ตอนแรกเราจะต้องถอดเอาหลอดไฟ ตัวเก่านี้ออกก่อนนะครับ จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ สปริงล็อกอยู่ โอเคเราถอดออกมา นี่ ถอดออกไปครับ จากนั้นเราจะต้องถอดตัว พัดลมระบายความร้อนนี้ออกก่อน นี่นะครับ เกี่ยวยาวนะดู นี่ ถอดเก็บไว้ก่อน จากนั้นเราถึงจะเอาหลอดไฟนี้ใส่เข้าไป สปริงใส่แล้วก็ อย่าลืมเอาพลาสติกออกด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สว่าง โอเค แล้วก็จากการ หลอดใส่เข้าไป ใส่ให้ตรงเขี้ยวให้เขี้ยวตรง ร่อง เราจะเอาแผ่นกันฝุ่นนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ การร้อยเข้าไป กับสายปลั๊กนี้ แล้วก็ไปปิด กันฝุ่นไป ครอบ ครอบกันฝุ่น หลังจากนั้นเราก็เอาพัดลมใส่ นี่ครับพัดลม ก็มาต่อขั้วเลยครับ ต่อขั้ว H4 เลย นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อย เก็บสายไฟให้เรียบร้อย นี่เลยครับ ก็โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งตัวโคมไฟ Y19
อันนี้เปิดแค่ข้างเดียวนะครับ ยังสว่างขนาดนี้ แล้วก็มีไฟถนน มีไฟถนนด้วยนะครับ นี่ยังสว่างขนาดนี้เลยครับ ดูครับ โอ้ สว่างจ้านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนหลอดไฟแล้ว ความสว่างจะมาประมาณนี้ นู่นสว่างไปอย่างนู่นเลยครับ ครับ โอเคนะครับ Y19 สว่างกว่าเดิมเยอะครับ
นะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ